วันนี้นะคะเราจะมากินอะโวคาโดกันนะคะทุกคน เดี๋ยวหญิงจะผ่าอะโวคาโดแล้วเดี๋ยวเราจะมากินอะโวคาโดกันนะคะ นี่นะคะหญิงก็จะ ผ่าเลยนะคะ อะโวคาโดอันนี้หญิงก็ไปซื้อที่ตลาดมานะคะทุกคน กำลังสวยเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาเมล็ดออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บเปลือกออกนะคะทุกคน นี่ น่ากินใช่ไหมคะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาไว้ตรงจานนี้ก่อนนะคะทุกคน ได้แบบนี้นะคะ เอามาไว้ตรงจานนี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามีด มาผ่านะคะทุกคน ผ่าแบบนี้เลยนะคะ น่ากินใช่ไหมคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา น้ำตาลทรายนะคะทุกคน จะเอาน้ำตาลทราย มาเทใส่นะคะ นี่ ใครชอบกินหวานหรือว่าชอบกินแบบจืดๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะเอานมข้นหวานนะคะ มาใส่ด้วยนะคะทุกคน แค่นี้นะคะ เทเลย อยากกินเยอะหวานยังไงก็ใส่ไปเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรา จะไปกินกันนะคะทุกคน นี่นะคะอะโวคาโดที่เมื่อกี้หญิงเพิ่งผ่านนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะกินฝากทุกคนกด Subscribe ให้ช่องหญิงด้วยนะคะทุกคน แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องหญิงด้วยนะคะ เพื่อที่คลิปต่อๆไปทุกคนจะได้ไม่พลาดนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน น่ากินที่สุดเลย แล้วก็อร่อยด้วย อร่อยมากเลยนะคะ อะโวคาโดนี่มีประโยชน์นะคะทุกคน มีประโยชน์เยอะมาก แต่หญิงก็ ไม่รู้หรอกว่ามีประโยชน์ยังไง แต่ว่าหญิงชอบกินแล้วก็ เห็นเขาบอกว่ามันมีประโยชน์นะคะ อร่อยจริงๆเลยนะคะทุกคน กินไปครึ่งละ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน จะหมดแล้วนะคะ กินแป๊บเดียวก็จะหมดละ เพราะว่ามันอร่อยนะคะทุกคน หมดแล้วนะคะ แต่มันจะมี นมข้นหวานกับน้ำตาลทราย อร่อยมากเลย เรียบร้อยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน หญิงก็กินอะโวคาโดหมดแล้วนะคะ ฝากทุกคนช่วยกดติดตามกับช่องหญิงด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ